จากนักผจญภัยสายบู๊สู่ผู้ประกอบการร้านหนังสือ ถ้าคุณรู้จักวีฟจาก Legend and Latte ในฐานะออร์คสาวที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟ งั้นมาลองดูกันว่าเธอเคยเป็นใครมาก่อนใน Bookshop and Bonedust เรื่องนี้พาย้อนอดีตไปตอนที่วีฟยังเป็นนักผจญภัยเต็มตัว แต่เกิดพลาดท่าบาดเจ็บหนัก ต้องพักรักษาตัวในเมืองชายฝั่งที่แสนเงียบสงบอย่างเมิร์ดที่ชีวิตนี้เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องติดอยู่ที่ไหนนานๆแบบนี้มาก่อน ความว่างนั้นพาเธอไปเจอกับร้านหนังสือซอมซ่อที่แทบไม่มีลูกค้าเลย และเจ้าของร้านปากร้าย ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเธอไปอย่างที่ไม่อาจคาดเดาได้ แต่แน่นอน เมืองนี้ไม่ได้เงียบสงบอย่างที่คิด ภัยร้ายบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา Bookshop and Bonedust เป็นแฟนตาซี feel good ที่เต็มไปด้วยตัวละครหลากหลายเผ่าพันธุ์ มันอาจจะไม่ได้มีจุดพลิกผันมากมาย แต่สิ่งที่เรื่องนี้น่าสนใจ คือการได้เห็นจุดเริ่มต้นของวีฟก่อนที่จะเปิดร้านกาแฟ ว่าเธอเคยผ่านอะไรมาก่อน ใครที่ชอบ Legend and Latte หรือแฟนตาซีที่อบอุ่นหัวใจ บอกได้เลยว่า Bookshop and Bonedust ก็ยังเป็นอีกเล่มที่คุณไม่ควรพลาด Bookshop and Bonedust ผลงานของเทอร์วิสบัดดีจากสำนักพิมพ์ Word Wonder สามารถหาซื้อได้แล้วที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 53 และร้านหนังสือออนไลน์ทั่วไป